สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในเดือนเมษายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ส่วนวันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลย หมออยากบอกว่าดูเป็นแนวทางนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ ไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ ใบแรกเลยนะคะ โยกกับสิบดาบเนาะที่ผ่านมา ราศีสิงห์อยากได้แสงสว่างนะคะ อยากได้ความรักที่ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ซื่อสัตย์ อันนี้ทุกคนก็อยากได้เหมือนกันหมดนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยกับอะไรมานะเพื่อนๆนะคะ The Sun นี้อยากได้อะไรที่มันรู้สึกว่า มันให้ความสุขกับเราได้นะคะ The Sun เนี้ยเป็นองค์พระพิฆเนศเป็นดาวอาทิตย์นะคะของไพ่ประจำราศีของคุณเลยนะคะ ราศีสิงห์ตรงนี้นะ โดดเด่นด้วยแหละ อะไรที่มันไม่ใช่มันเหนื่อยมานาน ที่คุณวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย มันอาจจะต้องจบไปนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกว่า คุณยังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆที่เอาใครออกจากหัวไม่ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ห้าดาบเป็นสภาวะที่ขัดแย้งในความรู้สึกหรือขัดแย้งกับเขา นะคะเป็นเป็นสภาวะที่ห่างเหินนะคะ แล้วก็ห่างจากกันนะมีเกณฑ์ที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามันเหนื่อยสะสมมานาน เหนื่อยมาเยอะแล้วกับความรู้สึกนี้โดนแทงข้างหลังนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ อันนี้แม่หมอจะอ่านให้ขยายให้นะคะ แต่ขออ่านปัจจุบันก่อนเนาะ <coughs> หนึ่งเหรียญค่ะ ราศีสิงห์มีเกณฑ์นะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยนะหนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไพ่ตัวนี้มันหมายถึงราศีสิงห์อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ <coughs> คุณก็คงรับไว้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ คนคนนี้นะคะเพื่อนๆ <coughs> คงคงมีใจให้กับเขา เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่คลิกกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเกื้อหนุนนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะจะนำพาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ บางท่านอาจจะชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ใครที่ไม่ใช่นะคะ มันก็ต้องจบไปนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ The Judgment นะคะอยากจะหลุดจากตรงนี้สักทีหลุดสักทีไอเวรกรรมที่มันเหนื่อยไปไปวนๆกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มัน มันไม่ขาดกันเนี่ยแหละนะคะ The Judgment เป็นไพ่ของความคิดของใครด้วยนะคะ ตกตำแหน่งความคิดเนี่ย แม่หมอว่ามีบางคนอยากรื้อฟื้นกับคุณหนึ่งถ้วยนะคะ คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นคุยกับใครใหม่ๆหมอหมอเห็นแล้วนะคะว่าคนโสดหรือบางท่านนะมีเกณฑ์ได้พบความรักครั้งใหม่ บางคนคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินกันพฤษภมังกร ราศีพฤษภลัคนาพฤษภละค่ะกรกฎลัคนากรกฎนะคะจัตติกชาวตุลลัคนาตุลนะคะ มาดูที่ผ่านมานิดนึงนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สี่ถ้วยค่ะ รู้สึกว่าความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดและคาดหวัง นะคะ ไม่ว่าเราจะให้ความรักความใส่ใจเขาแค่ไหนเขาก็เททิ้ง เรารักเขามากกว่าเขารักเรานะคะ ตรงนี้บางคนความรักอยู่ไกลกันได้ด้วย เพราะ The Chariot หมายถึงความห่างไกล The Tower ค่ะ คุณไปจับได้คุณไปโป๊แตกอะไรในความสัมพันธ์ หรือไม่ก็ใจพังความรู้สึกพังนะคะ ตรงนี้นะคะ แปดถ้วยมาเป็นความรักที่ มีใครที่เดินจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามันมันรู้สึกห่างกัน หรือถ้าอยู่ใกล้มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ มันไม่ได้เติมเต็ม มันไม่ได้ ให้ความมั่นคงกับเรา ให้ความสุขกับเราขนาดนั้นนะ สิบดาบขึ้นมาขนาดนี้มันเป็นความทุกข์นะคะ ที่จริงเราไม่ได้หมดรักหรอก เราเหนื่อยกับความสัมพันธ์ มันเหมือนที่เขาว่ามัน มันหมดกำลังใจหมดแรงที่จะฝ่าฟันที่จะไปต่อ สองไม้เท้านะคะ เพื่อนๆเมื่อก่อนคุณก็คงเคยรอนะ รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่หายไป รอว่าจะเคลียร์ไหม รอจะชัดเจน ก็คือสองอย่าง ไอ้สองไม้เท้าคือการรอ แม้แต่รอดูความรู้สึกตัวเองนะคะ ว่าจะเอายังไง จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ แม่หมอว่าที่ผ่านมาถ้าเขาไม่วนเวียนกับสิ่งเก่าก็แปลว่าคุณนะคะ ที่ยังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ ทั้งที่มันก็มันเหนื่อยอะเพื่อนๆ มันเครียด มันสับสน มันคิดมาก นอนไม่หลับ มัน toxic เด็กถือดาบนะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน มีใครบล็อกอะไรใครไปไหม หรือมีกำแพงหรือปิดกั้นความรู้สึกตัวเอง The Hermit ชาวกันลัคนากัน ในความสัมพันธ์นี้มีคนที่นิ่ง มีคนที่เงียบไปนะคะ เพื่อนๆนะ นะคะ Temperance ธนูลัคนาธนูเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแตกต่างกัน บางคนความรักอยู่ไกล แต่ถ้าอยู่ใกล้เขาก็เปลี่ยนไปแล้ว บางท่านอายุที่แตกต่าง หน้าตาทางสังคมแม้แต่ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ สี่เหรียญเป็นความรู้สึกที่เขากักความสัมพันธ์หรือเรากอดความสัมพันธ์นี้ไว้ทั้งที่มันอาจจะจบแล้วก็ได้ นะคะ ห้าดาบอ่านะคะ ตรงนี้เนาะ ห้าดาบมันก็ตกตำแหน่งปัญหามันไพ่ใบเดียวกันนะคะ หมอว่ามีคนที่เดินห่างจากความสัมพันธ์นี้มาแล้วนะคะ หกไม้เท้าเราต้องมูฟแล้วนะคะ เพื่อนๆถ้าอะไรที่มันไม่ใช่เนาะนะคะ หมอขอดูนิดนึง นะคะ มาดูความรักนะคะ ใน ปัจจุบันบ้างนะคะ คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุย หรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างของราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เจ็ดถ้วย คนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เขาอาจจะเป็นคน friendly มีมีคนคุยคนชอบ มีคนมาแอวเยอะนะคะ มีคนมาจีบอย่างเงี้ยนะคะ อืม สิบเหรียญบ่งบอกสถานะคนนี้อาจจะเป็นคนที่มั่นคงทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ ตรงนี้ หรือในอยู่ในองค์กรใหญ่ๆก็ได้นะคะ The Death นะคะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ ถ้าคนโสดอาจจะได้พบเจอ เด็กถือถ้วยนะคะ ตรงนี้อาจจะได้เจอคนอายุที่แตกต่างกับคุณได้ด้วย คิงถือไม้เท้าอันนี้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความสามารถเป็นคนมั่นใจในตัวเอง นะคะสิบไม้เท้ามีภาระหน้าที่การงานเยอะคนนี้นะคะ สองถ้วยนะคะตรงนี้นะเก้าถ้วย บางท่านอาจจะเป็นรักเพศเดียวกันได้ด้วย คิงถือถ้วยนะคะแปดไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับเป็นเก้าดาบ แม่หมอขอพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ โสดสนิทหมายถึงว่า ไม่ยังไม่เคยมีใครมาอันนี้โสดเลยล่ะค่ะ แล้วก็ท่านใดที่อาจจะห่างกันใครมาหรือจบกับใครมานานแล้ว หรือจบกับใครมาก็ถือว่าโสดนะ เพราะว่ามีคนถามหมอนะคะว่าเราเคยมีความรักเคยมีแฟนแล้วจบมาแปลว่าเราโสดไหมนะคะ หมอถึงต้องย้ำให้นะคะว่าโสดนะคะ นะคะ มาขอพูดก่อนนะประเด็นนี้ถ้าโสด คุณอาจจะได้เจอใครที่อาจจะเป็นพวกพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเขาจบกับใครมานะคะเพื่อนๆเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ นะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้เนาะนะคะตรงนี้เนาะ นะเป็นเพศเดียวกันได้และคนอายุที่แตกต่างกับคุณได้นะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะนะคะตรงนี้ นะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะอาจจะทำงานในแสงในสีในเสียงที่มีคน รู้จักนะคะเอาง่ายๆแล้วคนที่นี้ก็เป็นคนที่ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานหรือไม่เขาเป็นเสาหลักครอบครัวนะคะการเงินการทองมั่นคงนะคะเพื่อนๆ นะแต่ว่าเป็นคนเคยจบอะเนาะเขาก็เลยเป็นคนที่คิดเยอะนิดนึงนะคะตรงนี้ นะคะ เขาเป็นคนที่ถ้าชอบนะแม่หมอว่าเขาก็คงจะคบจะคุยนะคะเป็นคนๆนะคนนี้ แต่ว่าอาจจะเข้าถึงยากนิดนึง แล้วประเด็นนะคะที่คนที่มีปัญหา ความรักนะคะ หมอว่าเขาจบกับคุณนะคะตรงนี้แม่หมอว่าเขาอาจจะไปคบไปคุยกับใครเพราะว่าเขาคิดว่าเขามีทางเลือกตัวเลือกไงแต่ไพ่ความสัมพันธ์นี้น่าจะไปไม่รอดนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าเขาเครียดนะมันเหมือนเขานึกถึงคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะเขาเป็นยังไงบ้างคนที่จบกับคุณไปแล้วมาส่องดูกันเขาไปเริ่มต้นใหม่ๆกับสิ่งใหม่ๆนะคะตรงนี้นะ นะคะสามถ้วยอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในที่ทำงาน The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ คนของที่คุณคบคนที่คุณห่างออกมาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนราศีเมษลัคนาเมษพิจิกลัคนาพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ เป็นคนที่คุณถูกบล็อกมีกำแพงด้วยนะคะแม่หมอว่าเขาส่องคุณตอนนี้ นะคะ เขาอาจจะนึกถึงคุณอยู่ก็ได้แต่แม่หมอว่า <coughs> ไพ่ The World นะคะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติคนที่เคยมูฟกับคุณเป็นวงกลม เนี่ยนะคะไพ่แห่งการปิดกั้นมีกำแพงตอนนี้แม่หมอว่าเขาวุ่นวายบางสิ่งบางอย่าง นะคะแล้วก็อาจจะนึกถึงคุณนะคะนึกถึงว่า มันมันแปลกเนาะคนเราบางครั้งไปแล้วไม่ได้ดีมันจะเกิดการเปรียบเทียบเกิดการชั่งใจข้อดีข้อเสียคนนี้เป็นยังไงนะคะที่จริงคุณก็มีบทเรียนแล้วนะนะไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรับไว้แต่หมอมินก็แค่มีหน้าที่อ่านตามไพ่ให้ฟังนะคะหมอเคยโดนด่าไง จะกลับมาทำไมทำนู่นทำนี่นะเออแล้วค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับหมอนะเขากลับมาเพราะคุณดีไงนะคะใช่ไหมแต่คุณจะรับไว้หรือคุณจะเอาหรือเปล่าอันนี้มันสิทธิ์ของคุณนะคะ อ่ะมาขอดูการความคิดของเขานะคะที่มีต่อคุณไม่ว่าคนที่คุณจะเจอคนโสดคนคุยหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคะตรงนี้ The Death นะคะใบแรกเลย นะคะ Death ตกตำแหน่งความคิดเป็น Judgment มีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้มาคะในนี้นะถ้าใช่ขอให้ใครคนหนึ่งวนกลับมาถ้าไม่ใช่ก็ขอให้เราห่างกันออกไป คนคนนี้เขาเหมือนอยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายที่มันจากกันไปแล้วที่มันจบไปนะคะให้รื้อฟื้นก็ได้นะคะกับคุณเนาะเทพเจ้ากาเบียนเป่าแต่นะคะ The Empress ไม่มีใครดูแล take care เอาใจใส่ได้ดีเหมือนคุณอีกแล้วล่ะราศีสิงห์เขารู้ว่าคุณดีแค่ไหนนะคะตรงนี้นะ นะคะเด็กถือดาบนะคะอันนี้เขาส่องคุณอยู่นะคะ เนี่ยหนึ่งถ้วยอ่ะแม่หมอขออ่านไพ่รวดเดียวนะคะเก้าดาบ ความคิดของเขาที่มีต่อชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างไนท์ถือไม้เท้า นะคะ สิบถ้วยนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ อ่านะคะ คิงถือเหรียญเนี่ยความคิดของเขายังวนเวียนอยู่กับคุณสองถ้วยไพ่ The World นะคะตรงนี้ขึ้นมามีห้าไม้เท้าด้วย แล้วก็ไพ่มีสองไม้เท้าอ่าออกมาแล้วนะคะตรงนี้แม่หมออ่านให้เลย แล้วก็อันนี้ไพ่ บางคนนะคะ พวกคุณอาจจะไม่ได้วุ่นวายอะไรกันแต่มันมีฝั่งคุณพ่ออ่ะคุณพี่ คุณเพื่อนนะสภาวะสภาวะแวดล้อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกคุณมีปัญหากันได้ด้วยนะคะตรงนี้นะทำให้ห่างออกมานะคะมาดูกันสำหรับคนโสดกันนะคะเพื่อนๆคนโสดหรือคนที่คุณกำลังคุย แล้วยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์จะอยู่ในหมวดเดียวกันกับของหมอมินก็คือคนโสดนะ นะคะส่วนอาจารย์ท่านอื่นนั้นแล้วแล้วแต่บุคคลนะคะแล้วแต่ท่านแต่ของหมอเป็นอย่างนี้ <coughs> หมอว่านะคะคนโสดคุณอาจจะได้เจอกันทางสายงานนะคะสายงาน นะคะทุกวันนี้โซเชียลนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งของเราเข้ามาเกือบเต็มๆแล้ว <coughs> ในกลุ่มในกลุ่มนะคะในที่เราทำงานมีส่วนที่ได้เจอกัน นะบางคนอาจจะเจอกันในสายแอปสายงานนะคะเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะคะสองไม้เท้าก็อยู่ใกล้ตัวเป็นคนใกล้ได้ด้วย นะคะคนคนนี้เป็นคนที่เคยจบมาอย่างที่หมออ่านน่ะเขาเคยจบหรือไม่ก็คุณก็ได้นะเคยจบเคยพังเลยเหมือนคนที่ คนที่กลัวๆกล้าๆในความสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่าเรากลัวความรักนะกลัวว่ามันไม่ชัดเจนกลัวว่ามันใช่ไหมนั่นแหละค่ะเขาอาจจะเป็นคนขี้กังวลนะคะแต่คุณกับเขารู้สึกดีต่อกันนะถ้าอย่างนั้นสองถ้วยไม่เกิดขึ้นได้นะคะตรงนี้นะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมันคลิกกันนะคะเขาก็เขารู้สึกดีกับคุณแหละคุณก็คงดีต่อว่าถ้าอย่างนั้นสองถ้วยไม่เกิดขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่ง <coughs> เกี่ยวกับรถได้ด้วย หรือแม้แต่เป็นคนไกลได้ด้วยนะคะ เป็นนักธุรกิจก็ได้นะ ทำงานเกี่ยวกับการเงินได้ อาจจะเริ่มจากการเป็นสายเพื่อนนะ กันก่อนก็ได้นะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ และเป็นคนอายุแตกต่างกับคุณได้ เขาอยากเรียนรู้กับคุณไปนะเพื่อนๆ คนที่คุณคุยนะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบใครคนหนึ่ง นะคะ มีโอกาสนะที่คุณสองคนนะ จะเรียนรู้กันไป เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งคบกันนะคะ คงจะไม่มีใครมา <coughs> มาทุ่มเทความรู้สึกดีๆ ความรักให้เราเต็มร้อยขนาดนั้นอะ อ่า ตรงนี้เนาะ อ่า แต่ไม่ได้แปลว่า สาม ปีเราก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า อันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูคนที่มีประเด็น คุณก็คงจบกันไปแล้ว บางคนถูกบล็อกนะคะ นะคะ หรือคุณบล็อกเขาก็ได้ หรือไม่ก็มีกำแพงนิ่งเงียบใส่กัน หมอว่าเขาไปแล้วอาจจะไม่ได้ดี หรือคนนั้นไม่ได้ชัดเจนอะไรกับเขา เขาเริ่มหันมามองคุณ เริ่มมาส่องดูคุณ มันเหมือนเขาอยากปลุกสิ่งที่มันห่างหาย เพื่อนๆมันจบไปแล้วอะนะคะ วนกลับมานะ กลับอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เหมือนคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมยังคิดถึงยังมีจิตที่ผูกพัน และเพราะเป็นคนที่ดีที่สุด คือคนที่ใช่ที่สุด บางคนถอยออกมาในเป็นสถานะในถือถ้วย อาจจะเป็นสถานะที่อาจจะเป็นคนคุยนะคะ ถอยออกมา เพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่าง มีปัญหาวุ่นวายนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์มันจะเป็นต้อง ต้องหยุดก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขานึกถึงคุณนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนมีอีโก้หน่อยๆ เขาก็คิดเยอะนะ เขาเครียดนะเนี่ย ใจลึกๆก็อยากวนกลับมาหาคุณนะ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ รอวันเคลียร์ใจ รอวันกลับมา รอวันทักนะคะ เนี่ย คุณคงเป็นคนที่ เติมเต็มเขาได้ อบอุ่นตรงนี้นะ มาดูกัน มาดูความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนเมษาไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมีนลงคลิป จนกว่ามีนจะทำคลิปใหม่ ในด้านความรักของราศีสิงห์ในเดือนใหม่นะคะ มาดูกัน <coughs> ราศีสิงห์เป็นยังไงบ้าง ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะคุยกับสิงห์ด้วยกันเอง และตัว และตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองมากเลยสิงห์ คุณอยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์ เพราะว่าคุณทุ่มเทนะ คุณให้ใจไปเต็มๆ แต่ความรักได้มาคือสิบดาบเอาเหนื่อย โดนแทงข้างหลังด้วยความไว้ใจด้วยความเชื่อ เชื่อใจด้วยความซื่อสัตย์ที่เรามีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ อ่า คุณเข้มแข็งนะ The Emperor ราศีเมษต่างชาตินะคะ The World นะคะ Queen เหรียญ อันนี้ก็ธาตุดินกันพฤษภมังกร นอกนั้นอ่านธาตุให้หมดแล้วนะ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภ The Judgment นะคะ Justice เด็กถือเหรียญคนที่อายุแตกต่างกับคุณ ดูให้ดีนะคะ บางคนเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์ ถ้าอายุที่ต่างกันมากเป็นสิบกว่าปีขึ้นไปนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่า บางครั้งคนเราคบกันไม่ไม่ใช่ว่า เอ่อมันเหมือนว่า เอ๊ะ เราต้อง offer กันไม่ได้แปลว่าเขาจะมาหลอกลวงเราเสมอไปนะ มันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า แล้วเขาพึ่งเราตรงนี้เราก็พึ่งพาเขาตรงนั้นนะคะ ความรักก็คือเกื้อกูลกันได้นะคะ หนึ่งดาบนะ อืม Temperance นะคะ สองถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็น The Sun นะคะ ขอพูดแบบนี้นะ แม่หมอพูดเลยว่าคนโสดมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ค่อยๆศึกษาค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ณตรงนี้นะคะ แต่บางท่านน่ะ คุณยังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ สิ่งเดิมๆ และเพิ่มเติมคือมีคนใหม่เข้ามานะคะ ตรงนี้ด้วยนะ ไพ่ตรงนี้พวกนะคะ ส่วนท่านใดที่ที่รอคนเดิมๆ แม่หมอว่าจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วหนึ่งดาบ คุณไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณเข้มแข็งแล้ว คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน อยากได้อะไรที่ที่มันตอบโจทย์ มีความสุขอะ อยากได้ความรักที่มั่นคงพัฒนาได้ นะคะ ไม่ใช่ที่ที่มันคลุมเครือแล้วเราทำให้เราเจ็บ ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราเหนื่อย คุณจะมีเหตุผลในความรักมากขึ้น นะคะ ตรงนี้ แต่แน่นอนแหละ จะมีใครกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ นะคะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยนะ กลับมาเคลียร์ กลับมาคืนดีนะคะ เพื่อนๆ เพื่อเดินหน้ากันใหม่ นะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อตกลงอะไร นะคะ บางอย่างร่วมกันด้วย แต่กรณีคนโสดคุณจะได้พบคนที่เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกับคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา นะคะ นำมาหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ คนคนนี้เป็นคนที่มองโลกในด้านบวก ทำให้เรามีความสุข แม่หมอไม่ได้บอกว่าเขา เขามองโลกในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ได้เกี่ยวนะคะ นะคะ ก็คือเหมือนคนที่นำความสุขมาให้เราในพลังงานที่ดีให้กับเรา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อายุเยอะ ก็แปลว่าหน้าเด็กนะคะ คนนี้เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีที่โดดเด่น เป็นคนโปรไฟล์ดี เป็นคนที่แตกต่างกับคุณ เป็นคนที่เดินหน้ากับคุณได้ ค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความชัดเจนนะคะ เพื่อนๆฟังให้ดีนะ ไม่ใช่สามปี นะคะ ห้าปีก็ไม่ได้มีความชัดเจน อันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคนที่คุยกันใหม่ๆนะคะ ไม่มีใครมาทุ่มเทให้เรา หรือเราไปทุ่มเทให้ใครหรอก ประสบการณ์ที่การเรียนรู้มา The World นะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราจะไม่รีบร้อนไง ค่อยเป็นค่อยไปดูความชัดเจน แต่พัฒนาได้ เป็นความรักที่แตกต่างกับคุณนะคะ แต่พัฒนาได้เนาะ ตรง ตรงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เนี่ยจะดลใจนะคะ จะคัดสรรให้คุณ คุณจะได้การเรียนรู้อะไร สองถ้วยคือความรู้สึกดีนะคะ เพื่อนๆที่มีให้กัน มาดูไพ่สรุปและแนะนำดีกว่าค่ะ ของราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ สองถ้วยขึ้นมาสองรอบแล้วนะ <laughs> อืม นะคะ สิบถ้วยนะคะ Strength นะคะ Emperor กระโดดออกมานะคะ บางคนจะได้เจอความรักเป็นคน ต่างชาตินะคะ ต่างอายุกับเรา ขอไพ่สรุปและแนะนำดีกว่า Magician ไป นะคะ แล้วก็ ไพ่ตรงตรงนี้นะคะ มีใครบล็อกใครไปนะคะ ตรงนี้ The Wheel of Fortune The Temperance คุณอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะคะโอ้ไพ่ใต้สำรับ The Sun นะคะ สมมุติว่าคุณคุยกับคนเนี้ย นะคะ คุณคุยมาสักหกเดือนหนึ่งปีแล้วคุณก็อยากได้สภาวะที่มันเริ่มชัดเจนขึ้นมองเห็นทิศทางในการคบกันไม่ใช่เขาไม่มีอะไรให้เรานะคะ ตรงนี้ขึ้นมา เนาะแม่หมอว่าดวงชะตาของคุณจะได้ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ถ้าโสดคุณจะได้พบ คนที่ <coughs> เข้าใจกันนะคะ เพื่อนๆโชคชะตาวาสนาจะนำพา นะคะ คนคนนี้เป็นคนอบอุ่นนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยหรือไม่ก็ใครก็ตามนะคะ ถ้าโชคชะตาวาสนานำพาคุณก็จะได้พบกันเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ทำให้เรายิ้มได้นะคะ ตรงนี้นะ ส่วนท่านใดที่มีปัญหา นะคะ จะกลับมาวนกลับมาเคลียร์ใจนะคะ เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ถ้าท่านใดที่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว หมอว่าถ้าเขาไปแล้วไม่ได้ดีมันขึ้นอย่างนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณนะคะ ต้องปรับต้องจูนบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจะต้องผ่านไป มันจะต้องเปลี่ยนไป แล้วมันจะเริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่ จบบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ ที่ดีและอบอุ่นและเป็นครอบครัวนะคะ ไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ นะคะ ขอบคุณมากมาย คุณเป็นคนมีเซนส์ในช่วงนี้ ขอบคุณมากมายราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ หน้าจอก็มีนะ แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสวัสดีค่ะ